ที่เขาเรียกว่าพนมบาเคง
อ๋อมื้อแลงเหรอไม่มีไปอยู่
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะนัด ท่านนี่นะฮะ ปกติเขาจะเปิดให้เราทำบัตรเนี่ย4:45 นะฮะเพราะงานแล้วนี่นะฮะผมก็จะนัดคณะท่านเนี่ย4:30นะฮะมาเจอกันที่เคาน์เตอร์ นะฮะที่ล็อบบี้นะ
ยังอีก2 ชั่วโมง
ตอนนี้ก็คือไปนอนถอนหงอก
ครับ ตอนนอนทอนงอก <laughs>
<laughs>
งานก็เชิญเลยนะฮะเชิญ
2 ชั่วโมงเข้าเดียวเข้าเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผู้ที่ ผู้ที่เศร้าหอน
มันเสียคือสิบ่เห็นหรอก
โอเคเดี๋ยวเราเชิญก่อนเดี๋ยวให้พนักงานเข้ามาเค้น ให้
ใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะมีพนักงานอยู่
โอเค
รถเฮางามกว่า
ฮะ
เว้นนี่รถเฮางามกว่า
ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่เขานิยมพวกเล็กซัส
ใช่ เออเล็กชัด เออ
รถผมยังไม่ได้ซื้อรถผมงามกว่าแน่นอน
นี่507รุ่นมันนะฮะ
อืม โอ้สไลด์เล็กชัด
570 ล้าน
อันนี้เป็นรุ่นล่าสุด
หืม เท่าไหร่ก็ฮะ จักเรียกบ่ได้ถาม
นี่เป็นพวกรุ่นแลนด์ครูเซอร์
เออ
เดี๋ยวเขาเค้นมาให้เดี๋ยวเขาเค้นมาให้
<laughs>
มาก่อนมาก่อน
โอเค
อยู่แต่ตรงพวกยมเต
โอ้ยไปอยู่ตัว คือว่ามันอยู่ในเมืองเว้ย มันอยู่คือว่าอยู่กลางเมืองคือว่า Lucky Angkor ยังบ่ทันแล้วเอามาอีกอยู่ Green Lobby โอ้ยนั่งอยู่ล็อบบี้ดีกว่า เนี่ยเคลียร์เรื่องที่อยู่ที่พักเด้อเดี๋ยวนั่งถาก่อน ล็อบบี้
เดี๋ยวเชิญนั่งใช่ไหมก่อน
โอ้ย บ่ว่ามีน้ำให้กิน <laughs> โอ้ยนายสุก หายใส่ไปยัง <laughs> เออให้ น้ำเย็นนั่นน่ะ แคชเชียร์ เอ้าอันนั้นซิมเมื่อไหร่หรอวะ ถามไวไฟบ้างเหรอไปถามรหัสไวไฟบ้างเหรอ ถามยังกันไหนที่ไวไฟไฟ เออ